ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวจะเป็น อุปกรณ์สำหรับต่อนกกวักนะครับสำหรับดักนกกวักนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม นะมี นกลำโพงเสียงบ่วง พร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ชิ้นงานนะครับ นะตัวบ่วงนะจะเป็นงานบ่วง 41 บ่วงนะครับเป็นงาน N100 ปอนด์นะครับ งานต่อด้วยสาย PE นะครับผมนะ N100 ปอนด์ต่อด้วยสายต่อสาย PE มีกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม มีกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ยาวประมาณ 4 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ล้อมตัวนกได้เลยนะครับผม นะตัวนั้นจะเป็นบ่วงนะครับ พร้อมกระดิ่งพร้อมรังเก็บให้ ตัวที่2จะเป็น ตัวนกนะครับตัวนี้จะเป็นงานนกยางนกพลาสติกนะครับ ตัวนี้ทนนะครับทนน้ำทนน้ำทนแดดนะฮะตัวนี้ นะ นะ สายเลยนะครับผม แล้วก็จะมี ชุดเสียงลำโพงนะครับ นี่จะเป็นตัวเสียงนะครับ เสียง นกกวักนะครับเราจะใส่เสียงนกกวักเข้าไปนะครับผม แล้วก็ลำโพง แล้วก็ตัวลำโพงหนึ่งตัวครับผม ครบชุดเลยนะครับตามที่แจ้งไปเลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์บนจอนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับของมีพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง นะครับราคา 1,200 รวมส่งนะครับผม โอเค ครับ ก็ฝากไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ